โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย
ศิลปินก็มีหัวใจนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมาเป็นจริงโอ้โหโอ้
พอลล่าพอลล่า
พอลล่าพอลล่าขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องแม่นบ่ให้สักบาทสักตังค์มื้อนี้รับชมทางออนไลน์ก็ถือว่าให้กำลังใจแล้ว
พอลล่า
ซื้อบัตรออนไลน์ราคา129 บาทก็ถือว่าให้กำลังใจแล้วคือว่าตัวเกี่ยวดีเบื้องหน้าพอมันก่อนเด้อ เป็นอย่างคือบ่น้องโตเกียวมานั่นคือบ่นาริตะมานั่นมือนี้เนื่องจากว่าทึ่งฝุ่นทึ่งอากาศมลภาวะบ่ค่อยดีครับพี่น้องบ่อยากเอาเพิ่นมาจือมลภาวะบ่ดีแล้วสิเป็นดามองดามาก็เลยว่าเอาเดี๋ยวมือสั่นบ้างดีมือขึ้นให้ไหมจังเอาน้องมาเทื่อเดียวขอเสียง FC น้องนาริตะโตเกียวเนี่ยครับ พูดละโซบานสีแล้วพอดีนาริตะเป็นสาวแต่เห็นนาริตะพอดีอันอยู่ให้เงียบๆเด้อกินข้าวหลายๆเด้อ เพราะว่าผู้หลับบ้านเพื่อนมาสั่ง3 ปีพะนะข่อยก็พยายามสิยื่นด้วยกันออกไปกันไดไปงานเมื่อ3-4อันเมื่อ3-4งานนะครับผมห้องน้ำมีบริการเด้อฟังผีเด้อแต่ว่าตอนนี้น้ำบ่ไหลเอาขี้อัดไปก่อน เดี๋ยวกินไปก่อน เขาได้นะเขาดอกงานฟรีดอกได้จมเด้อเงินก็บ่ได้เก็บแต่ว่าเพิ่นก็เก็บอันบ้านไกลเรื่องเชียงเพิ่นเก็บค่าจอดรถไก่เพิ่นจับเก็บรถพี่น้องเพิ่นจะได้มีรายได้นำกันเฮาเนาะเพิ่นเฮาเสียงดังเพิ่นสิได้บ่ว่าเฮาเด้ออันหลวงปู่เพิ่นกับอาพาธอยู่อย่าเฝ้าเด้อปู่เอ้ย เจ้าอาวาสเพิ่นอาพาธอยู่แต่ว่าเพิ่นว่าได้นะโยมโยมหันหน้าออกไปเที่ยวไปทางโน้นมาสั่นต้องขอบพระคุณทางผู้นำชุมชนพร้อมแม่ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ตำบลพระรับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นบางเว้นนี่กับผู้ว่าราชการจังหวัดมาเปิดงานไปแล้วนะครับผมทั้งผู้ว่าทั้งสภาวัฒนธรรมก็มาเปิดงานไปแล้วนะครับผมแนะนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาเป็นลูกหลานชาวขอนแก่นขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ สัญญาว่าจะสร้างเมืองขอนแก่นให้เป็นที่รู้จักนะครับผมจะเป็นหนึ่งฟันเฟืองสร้างผลงานเอาวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮาคนขอนแก่นไปคนต่างชาติคนต่างประเทศต่างจังหวัดได้มาเที่ยวบ้านเฮาเร็วๆนี้สิเปิดบาร์โฮสกับไปอุดหนุนเด้อ เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจเห็นบ่ข่อยดึงแขกบ้านแขกเมืองมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองเห็นบ่ข่อยเปิดธุรกิจข่อยเปิดผับนี่ข่อยก็สิเอิ้นลูกค้าทั้งกรุงเทพทั้งเชียงใหม่มาเที่ยวขอนแก่นเฮาพ่อค้าแม่ขายก็สิได้ขายดอกขายดีเนาะเอาจังซี่อัน เฮาสิเฮ็ดบุญเฮ็ดทานบ่เอามานี่ล่ะมาแดนเซอร์มา เดี๋ยวเรียกบักควายแสก สู้นี่ไม่ให้แต่กูจบกูห้องไหน แถวตรง
เอาไม่ยังแล้วนะ
ตรงแถวหำมาตรงตรงก็ดีมากแต่ลา แค่ดีๆนะ ให้ผู้เฒ่านะยุ่งเห็นบ่ตลาโลกประมาณความดันมันจะขึ้น เอาปากกาขึ้นมาลงบัดนี้ ลงมาล่ะ น้องบอลลงมา อันนี้คือทีมงานแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกใส่ละใบยังไงนะมาลาใส่ซอกมันอยู่ใส่ เอาใบมา โอเคอันนี้พี่น้องบรรดาพี่น้องอยากมาทำบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อข่อยมาอยู่เดือนแรกเพิ่นก็แจกซองป้าป้าข่อยแล้วเห็นบ่นี่ <coughs> มาเฮ็ดอะไรเนี่ยบุญใหญ่เฮา ขอเชิญร่วมงานทำบุญมหาชาติประจำปี 2568 ณ วัดสว่างหนองไฮตำบลพระรามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้พุทธศักราช 2568 บุญมหาชาติบุญพเวทเป็นประเพณีตามฮีต 12 เช้าของชาวอีสานซึ่งปีนี้ทางคณะกรรมการพร้อมเชิญชาวบ้านหนองไฮบ้านโพชัยนะครับผมมาร่วมทำบุญนะครับพี่น้องถวายกันเทศมหาชาติ
แต่ยังไม่ให้ไม่เห็น
13 กันพันคาถา วันที่ 15เด้อพี่น้องเด้อเปิดรับ
โอ้ยลูกก็หิวเข่าว
บริจาคมีถวายภัตตาหารเพลมีแห่พระเวสสันดรเขาเมี่ยงมิเดินเจริญพระพุทธมนต์นะครับผม16ก็ทำบุญตักบาตรรับการหลอนจากคุ้มต่างๆทอดถวายเสร็จพิธีนะครับผมขอบพระคุณประธานคณะสงฆ์อุบาสิกาวัดสว่างหนองไฮ
อะไรไหมมีแต่ข้าวเหนียวมาไหม ข้าวอะไรมาเลยอ่ะ บอก
จากให้รักจากให้คิดถึงไม่ใช่จากให้สั่ง เนาะเฮามาเอาบัดนี้เด้อผู้ใดอยากทำบุญน้ำครับพี่น้องบุญใหญ่เฮานอกจากมื้อนี้มาเบิ่งฟรีแล้วบ่ได้เก็บเงินสักบาทพี่น้องอยากใส่เงิน10 บาท20 บาทก็หยอดมาได้หยอดเงินไปแล้วเมื่อข้างล่างกับบ้าไอ้ไข่หำมันไปโหลด นั่นแหละบุญใหญ่เฮา ขอบพระคุณไปทางผู้นำหมู่บ้านเด้อตำบลพระลับเด้อฝากลูกฝากหลานโตเกียวมิวสิกในอนาคตก็สิมาลืมบึมบัมกันจะว่ากันเด้อไอ้ใส่เสียงเนี่ยเอาหลาลงไปลงไปเพิ่นสิทำบุญนั่นน่ะลงไปลงไป ใส่หน้าแล้วรอสุมีประโยชน์เนี่ย ลงไปข้างล่าง ลงไปลงไป แต่จกแห้งเด้อแม่อย่าจกไข่หำลูกแห้งเด้อ มันไปออกงานกับบวมเพราะแห้งแล้ว เอาบัดนี้อีแม่เฮา อีแม่โครงการอยู่เจริญเฮาออกมาแน่เพิ่นมีอย่างมาแจกพี่แจกน้องในระหว่างนี้ เอาทำบุญทำทานน้ำกันพี่น้องเกิดชาติหน้าชาติไหนขอให้สวยขอให้รวยด้วยทรัพย์สินมีกินมีใช้ พี่นุ่มทะเบียนบ้านเฮาหยังเมื่อนี้ ออกข้างๆกันเด้อหล่ะเด้อออกไปข้างๆผู้ลาผู้ลาเก็บไปลูกเพิ่นบ่ให้กับสกินเพิ่นดูเอาก็ได้ดอกบังคับเอา มาทำบุญไง
ถ่ายรูปให้หน่อยนี่กับน้องช็อปเปอร์นี่
เดินไปข้างๆลูกเดินไปข้างๆย่างไปพุ่น
เอาบอกเดี๋ยว
ทำบุญทำทานน้ำกันครับพี่น้อง
แม่
ปีละเทื่อปีละหนบุญพวิต
โทรศัพท์แม่แม่
บ้านเฮาอันนี้อีแม่เฮาอันนี้จากบริษัทโครงการอยู่เจริญนะครับผมเป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่ฮักแม่สั่งนี่ล่ะพี่น้อง
ต้องไปแล้วเห็นบ่บุญบ่เนาะได้เฮ็ดบุญบ่เนาะ
มาอยู่ขอนแก่นเพิ่นจะเอ็นดูเรียนหยังตุ๊ดจีนพลาดไปแล้วก็สร้างเพิ่นมาเพิ่นสิเอาช่องแดงมาแจกพี่น้อง
โอ้ ยหอดบ่เนาะ
FC หน้าเวทีพะนา
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วอย่าพาไปพี่พี่พี่ เอาละยังเอาละยังกดกล้องละยัง
เดี๋ยวทำบุญก่อนนะครับ
กดกล้องแล้วใช่ไหมนี่
ทำบุญวันนี้เห็นชาตินี้นะขอให้ได้แต่แบงค์พันนะ
เอาเลยเอาเลยอย่าพาไปบักลา
ใส่แบงค์ร้อยให้ได้แบงค์พันใส่แบงค์พันให้ได้เงินหมื่น
อย่าพาไปอย่าพาไป
ใส่ไปใส่มาไม่ได้เงินสักบาท เอาเด้อเอามาถือไม้ให้ข่อยในพญานุ่มเจ้าก็ได้ ข่อยที่ใช้จังไหน
โอเค
เกียรติเบิร์ด
ถ่ายกับแม่มาเนี่ย
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ บึ้งกันอย่าเหยียบตีนกันพี่น้อง ตบกันย้อนแบงค์พันบ่คุ้มเด้
เอาเป็นลูกชายบ่หนึ่งสองเอาไปหนึ่งสอง
อย่าลืมทำบุญข้างหลังเด้ออีแม่ห้องข้างหลังให้บุญไปนั่ง
เดี๋ยวถ่ายให้ดูหน่อยคุณย่าค่อยส่งให้
เออ โอเคอ่ะ
โอเคครับ เอ้ากล้องไปใส่ละนี่แม่นยังล่ะนี่
เด้ออันนี้เป็นบุญ
อีหยังล่ะนั่น
เป็นของ
กล้องแดงล่ะนั่น
โ
โอ้ยมันเลยสิเหยียบคอเฮามันยังล่ะ
คนได้จะบาทเพื่อเป็นซองมงคลกินไปเป็น
โอ้ยอย่าเหยียบลูกข่อยเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเหยียบลูกข่อยเด้อ โอ้ยเหยียบกันซะเนาะอย่าเหยียบกันเด้อ โอ้ยน่ะเหยียบแล้วเหยียบลูกแล้วเหยียบเด็กแล้วเหยียบเด็กแล้ว เฮ้ยน่ะ
ระวังนะครับระวังระวัง
ไม่มันไม่เยอะหรอกซองละ40 บาท20 บาทไม่ต้องเหยียบกันหรอก
ระวังได้หน่อย
เขาไม่ได้ใส่เยอะเขาใส่ไหนหมูพี่อยู่ไหนอ่ะ นั่นเห็นว่าเหยียบเด็กแล้วเหยียบเด็กแล้ว โอ้ยน่ะ เหยียบเด็กน้อยแล้วเหยียบกันแล้ว โอ้ยระวังเด็กเด้อระวังเด็ก
เด็กหน่อยออกมากัน
จ้าแมนแมน โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โยนซองแดง
แม่เกดแม่เกดจับของพี่ไว้หน่อย
ไปหน่อย เหยียบกันแล้วเหยียบกันแล้ว บอสบอส
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อขอบคุณแม่น้องด้วยนะครับขอเสียงปรบมือให้แม่น้องมาเด้อ
โอ้ยเหยียบแม่แล้วนั่นน่ะ
วันนี้นั่งมัว
เหยียบกันแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็ดีแต่ว่าหมอก็ที่นี่มาซื้อกินเบียร์พ่อมา เอ้ยวันนี้แต่งงานไทยที่ได้มีพี่มาพี่ได้ปีหน้าต้องสอสอเด้อ
เหยียบกันแล้วเหยียบกันเหยียบกัน
เอาครับพี่น้องช้าๆซึ้งๆ